สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินตำตีนไก่นะครับผม
อย่านะ ตก
นี่
มานี่
นี่ I love you เดี๋ยวมาลองชิมอันนี้ก่อนนะครับผม
ไหนวะไม่ออกเลย
อร่อย
เอา พวกนี้มันหาทางออกกันหมด
ใส่ รากบัวเหมือนเดิมนะครับ
ลูกกูหายไปไหน
อืม หืม
อะไรอ่ะ
อืม
ถุงทอง ทอง ทำหน้า น้องเราทัก โอ้แม่แม่ไม่เห็น มันจะสระผมยังยกแขนไม่ไหวเลยฮะเอ้ย นี่เย็นนุ่นติดใจให้ชิมเม็ดนึง เดี๋ยวกลับบ้านนี้ให้ผัวกิน
อืม
เดี๋ยวผัวจะบอกว่า เอากลับไปเอาไปกินนู่นหมดเลยเนอะ กินข้าวจ้า
ได้อะไรกินก่อน
อาทิตย์นี้เหมาเหมาเลยถุงกับข้าวถุง
ข้าวดึกครับพี่
ข้าวดี อุ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ถึงก็ขนาดต้องเอา จานมาใส่กระดูกเลย
กรอบ ร้อนมาก แซ่บๆ ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ